Let's go! Let's go!
สวัสดีครับช่องleeming Showนะครับแม่เป็นไงครับ <laughs> ก็ยินดีด้วยนะครับกับแฟนเดอะค็อปทั้งมวลนะครับกับการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 20 นะครับเรียบร้อยแล้วเมื่อคืนมีตื่นเต้นเล็กๆนะครับเพราะว่าที่แอนฟิลด์ โดนสเปอร์ยิงไปก่อนนาทีที่ 12 นะครับทำเอาแอนฟิลด์เนี่ย ว่ากันว่าตะลึงงันเล็กๆนะฮะแต่ว่าพอตั้งลำได้ครับก็มาถึง3เมล็ดเด็ดดวงใจในครึ่งแรกแล้วก็ปิดกล่องนะครับ ไปตามความคาดหมายนะฮะ ขาดลอยเกินด้วยซ้ำนะครับ คำถามก็คือแม่ถ้าจะว่ากันไปแล้วก่อนคำถามนี่ก็คือคำตอบว่าการเตะนัดที่ 34 มันก็เลยเช็คบิลอย่างเป็นทางการนะครับด้วยชัยชนะที่ขาดลอยเหนืออาร์เซนอลนะครับตอนนี้มี 82 คะแนน อาร์เซนอลมี 67 นะครับก็ดีครับอาร์เซนอลบอกจะได้มีสมาธินะฮะสำหรับการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองนะครับ ลิเวอร์พูลยิงไปถึง 80 ประตูนะครับเสีย 32 แล้วก็มีสถิติชนะ 25 เสมอ 7 แพ้ 2 นะฮะ อาร์เซนอลมีทีมเดียวเท่านั้นเองที่ยิงน้อยกว่า ขออภัยเสียประตูน้อยกว่าลิเวอร์พูล 29 ประตูนะครับแต่ เกมรุกของลิเวอร์พูลฉูดฉาดนะครับยิงเยอะที่สุด สมราคาแชมป์พรีเมียร์ลีกก็คือ 80 ประตูนะฮะ นี่ก็คือถ้าว่ากันว่าจะเป็นแชมป์ต้องมีเกมรุกที่ดีและเกมรับที่เหนียวแน่น คำถามก็คือ ลิเวอร์พูลเนี่ย เป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบ บางทีก็สั่งข้าวเหนียวกับลาบนะครับ ไม่มีใครครับ ที่จะบอกก่อนการแข่งขันฤดูกาลนี้ว่า อาร์เนอร์สล็อตที่มาแทนเจอร์เก้นคล็อปนะครับจะทำลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเพียงแค่ฤดูกาลเดียวที่มาเริ่มทำงานนะครับอย่างไรก็ตามนะครับ อาร์เนอร์สล็อตได้แสดงให้เห็นแล้วครับว่า แม้จะถูกปรามาสประสบการณ์น้อยนะครับมีผลงานในฟุตบอลระดับสูงสุด ยังไม่ปรากฏ top five ของยุโรปนะครับแล้วก็ การเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมแทนความยิ่งใหญ่ของการจากไป เจอร์เก้นคล็อปเนี่ย เขาอ่อนด้อยกว่าเยอะเลยนะครับโปรไฟล์อะไรต่างๆนะครับ แต่พอทำงานไปทำงานมาครับโอ้โห 10 เกมเท่านั้นเองครับลิเวอร์พูลก็แสดงให้เห็นแล้วครับว่า การเป็นจ่าฝูงเนี่ยมันก็ ยาวนานจนถึงนัดนี้แล้วก็คว้าแชมป์ได้สำเร็จนะครับ คำถามก็คือว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ อาร์เนอร์สล็อตไม่มี machine นะครับ ก็อาจจะเป็นความลงตัวในการทำงานเขาไม่เปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นมากมีแค่เติมแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับไม่เหมือนกับยุคที่เดวิดมอม้ามารับหน้าเสือแทนเซอร์อเล็กแฟนของฉัน นั่นคือจุดเริ่มต้นของอย่าเรียกว่าความหายนะกันละกันครับเรื่องของการ ล่มสลายความยิ่งใหญ่แล้วก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าจะกลับมาได้นะครับเดี๋ยวต้องรอตั้งลำอีกนิดนึงนะครับ ก็ อาร์เนอร์สล็อตนี้ ได้รับการยอมรับว่าทีมเนี่ยแม้จะมีเกมรุกที่ดีแต่เกมรับก็ยืดหยุ่นแล้วก็เหนียวแน่นนะฮะ นี่คือจุดแข็งนะครับเขาไม่ทำทีมในสไตล์เตะแหลกแล้วแหกค่ายเหมือนกับเจอร์เก้นคล็อปเป็นมวยบุกนะฮะแล้วก็มี เขาเรียกว่า แรงแกน pressing วิ่งตลอดนะครับบี้ปิด นะไม่มีหมดนะครับนี่ก็เป็นสไตล์ ก็ มีคำถามอีกคำถามหนึ่งบอกว่าโอ้ยก็เพราะแมนซิตี้มันแม่ได้แชมป์มา4สมัยแล้วมันเป็นยุคที่นักเตะหลายคนนะฮะ เริ่มมันหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลนะครับก็แห้งชามน้ำชามไม่ดีพอสิ่งที่เราเสียดายที่สุดนะครับก็คือ ลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โห น่ามีลุ้นนะครับทั้งแชมป์รายการคาราบาวครับก็ดันแพ้นิวคาสเซิล เอฟเอคัพก็ตกรอบพีมัตอย่างไม่มีใครคาดคิด แถมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เป็นจ่าฝูงของกลุ่มเป็นที่หนึ่งเลยเนี่ยนะมาแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงตกรอบไปอย่างน่าเสียดายนะครับ ก็ได้แค่ถ้วยใบเดียวนะครับ แต่ว่านั่นแหละครับก็โอเคแล้วครับและปีนี้จะนัดที่38จะเตะที่แอนฟิลด์ คำเก๋ๆเขาบอกว่าการเป็นแชมป์ว่ายากการรักษาแชมป์ยากกว่านะฮะเดี๋ยวเรามารอดูเรื่อง เส้นทางในอนาคตฤดูกาลหน้าของลิเวอร์พูลแต่ตอนนี้ฉลองกันแล้วครับทั้งที่เมืองลิเวอร์พูลรวมถึงแฟนทั่วโลกเมืองไทยนะครับก็ฉลองกันหลายจังหวัดเห็นว่าที่ชัยนาทนะครับ พี่ป๊อตนะฮะประธาน สโมสรลิเวอร์พูลประจำชัยนาทนะครับมหาเศรษฐีของเมืองนี้เตรียมจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ครับในวันที่31พฤษภาคมนะครับ ส่วนจะมีพิธีการเตะบอลการแห่ยังไงงานเลี้ยงแบบไหน เดี๋ยวเรามาติดตามแล้วก็ไปเที่ยวเมืองเล็กๆชัยนาทนะครับลีหมิงเคยไปละอาหารก็อร่อยมีอะไรนะอะไรสวนนกนะฮะ ก็ไปเที่ยวกันนะครับแล้วก็มี ประมาณเขื่อน ริมแม่น้ำเจ้าพระยาบรรยากาศสวยงามแล้วก็มี unseen ของเสี่ยโจด้วยนะครับสร้างโอ้โห อาณาบริเวณหลายร้อยไร่มีเครื่องบิน4ลำจอดไม่รู้ให้นกอยู่หรือให้คนอยู่หรือให้คนดูครับนะฮะก็เป็น unseen จุดหนึ่งของบ้านเรานะครับวันนี้ขอได้รับความขอบคุณ จากช่อง leeming Show แล้วก็ยินดีปรีดากับเดอะค็อปทั้งมวล Never Walk Alone มี story มากมายสำหรับสโมสรนี้แล้วก็เชื่อว่านับจากนี้เรตติ้งแฟนลิเวอร์พูลใหม่ๆ จะเพิ่มเข้าเท่าทวีนะครับส่วนดีหมิงเมืองไทยก็ รักทุกทีมจะเชียร์ทีมไหนก็ปั่นแปะ <laughs> สนุกสนุกนะครับแล้วก็เป็นติ่งแฟนลิเวอร์พูลแต่ แฟนพันธุ์แท้ของ Nottingham Forest เปิดตัวกันอีกครั้งอย่างเป็นทางการขอบคุณนะครับดีใจด้วยนะครับยินดี Never Walk Alone เย้ ขอบคุณครับช่องleeming Show กดไลค์กดแชร์นะครับปูนปูนชักกระชึกชักกระชึกสวัสดีครับพี่ กันเลย ออกกำลังกาย1 2ยกยก3 4 5นอนลงไปนอนลงไปต้องนอนลงไปต้องนอนลงไปอย่างนี้นอนนอนนอน <laughs> ออกกำลังกาย1 2นี่นอนแบบป่านี่นอนนอนอย่างนี้